สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับพานัดอีกตามเคยนะครับผม ครับรังผึ้งครับผม
หลังที่สองของวัน
รังที่สองของวันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็พากันแต่งตัวอยู่นะครับผม
ถูกก็ได้ทีเดียว
เดี๋ยวก็จะให้พานัดขึ้นไปนะครับผม เตรียมตัวอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ขึ้นคนละต้นกับพานัดนะครับผม
แตกเลยนะ
รังผึ้งก็อยู่นี่นะครับผม
แตกแล้ว
แตกแล้วนะครับผม เสียดายครับผม ไม่ได้เอาที่จับขึ้นมาด้วยนะครับผม สูงนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ครบพานัดก็ไม่ติดนะครับผม เริ่มต่อยแล้วนะครับ
ไปเลย
แต่ยังไม่เห็นหัวน้ำนะครับผม
ไปเดียว
ตอนนี้ก็ให้พานัดตัดแต่งออกสักหน่อยนะครับผม พอมองไม่เห็นหัวน้ำเลยนะครับผม
ลองดูไปเป็นไหน
เดี๋ยวครับหัวน้ำก็ปิดตาอยู่นะครับผม แต่ว่าเถาวัลย์บังนะครับ หลังก็ใหญ่อยู่นะครับผม
ที่ฟังเพียงครับ
ทานเก่งนะครับผม
ฟังอะไรก็หาย ไม่หลายคน
เนี่ยโอ้ยครบรุ่นอีกแล้ว ก็จะให้พานัดตัดเลยนะครับผม
เหมือนกันใจจริงเด้อ ระวังหาเพื่อนงานมันหน่อย
อันนี้ เหมือนเดิมนะครับผม ตัวอ่อนเราจะไม่เอานะครับผม เราจะตัดเอาแต่หัวน้ำนะครับ พานนัดก็จะตัดแต่งเกสรออกให้หมดนะครับผม พาน่าจะตัดเสร็จแล้วนะครับผม
ผมขอเด้อ
ดูครับ หัวน้ำกับปิดตาสวยนะครับผม แต่ว่าปิดไม่หมดนะครับ ตอนนี้พานัทก็ ขูดคอนเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้พานัทก็จะเอาหัวน้ำใส่ถุง แล้วก็หย่อนลงไปให้คนข้างล่างนะครับผม รังเราจะมาไว้ปาดรอบสองเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขอลงก่อนนะครับผม ดูนั่งนะครับผม ยังไงผมก็ขอลงก่อนนะครับผม ตอนนี้พานัทก็จะลงแล้วนะครับผม
เนี่ยใส่ถุงหลายเลย
ตอนนี้พานัทก็ลงมาถึงแล้วนะครับผม หัวน้ำนะครับผม ยาวออกมาเลยมันหัว ก็ประมาณ
4 โล
4 โลนะครับผม รังที่สองของวันนี้นะครับผม
ถุงขาด
วันนี้ได้2รังก็กลับแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพานัทด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ชมครับผม ขอบคุณครับ